มาสิกะโรกิยาอันนบน้อมไหวเมแห่งข้า อาทุจุงมีตาสะภะคะวะโตแก่พระพุทธเจ้าตนเป็นที่จังที่เพิ่งแก่โลกทั้งสาม คือกามโลกรูปโลกอารูปโลกพระกสถิสำราญอยู่ในป่าเจตวันนังอารามกับด้วยภิกขุเจ้าห้าร้อยตน ยามนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายก็โจตนาซึ่งภิกขุตนหนึ่งอันอยู่ในป่าหิมพานต์ก็มีแล ที่นั้นพระพุทธเจ้าตนวิเศษก็หูด้วยเหตุแห่งญาณผญาแห่งตนก็เสด็จมาสู่โรงธรรม ก็ไขกำปุจฉาถามว่าภิกขเวดูกราภิกขุตั้งหลายมูลหมู่ตันกาอัว การเรื่องใดไต่ตันแล้วเฮาพระตนแก้วมาจวนใส่ลวดยังไว้บ่เจียนจานั้นจาตีนั้นมาหา อานันตาเถรเจ้าตนฉลาดด้วยโวหารก่อนนามาสการกลมเก่าแล้วใครบอกเรื่องเก่าตามเมียก็มีหันแลนาที่นั้นนาพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าภิกขเวดูกราภิกขุดังหลายการปั้มเป่งธรรมในที่ป่าที่สงัดนั้นบ่ใจมีแต่ภิกขุตนนั้นตนเดียวพระตถาคตา แต่ก่อนก็ได้ปั้มเป่งมาแล้วกันว่าพระกล่าวเท่านั้นก็ตุมหีภาวะอยู่บ่ปากหันแล เมื่อนั้นมหาอานันทเถระเจ้าก็ก้มเกล้าขออาราธนาว่าขอพระเทศเทศนา ในอดีตมาฮือแจ้งธาราเดเตอภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้า ก็กล่าวว่าดูกราอานันทเถระเจ้าในชาติก่อนอดีตาพระตถาคตะได้เกิดมา เป็นนกแขกเต่าอยู่ป่าหิมพานต์ยังมีในวันหนึ่งก็ได้ปาภิกขุตั้งหลาย ห้าร้อยตนไปสู่ม่อนดอนเต่าก็หันยังยักษ์กุมพันควันคนทาปาลามีใจหยาบจ้าหึกนา บ่มีศีลมีธรรมดังอันพระพุทธเจ้าก็เนรมิตหือเป็นอนตการมัวมืดหือฝนหาอันหนาวเย็น มาตกมากนักหมู่ยักษ์และคนอันธพาลปาลาตั้งหลายก็หนาวเย็นกะดังตีนกะดังมือ ข้างดาจังตายไปเขาก็ยกมือไหวท่วมหัวกลัวตายแล้วปากันกล่าวว่ารอยผู้มีบุญสมปานมาสู่ที่นี้ผู้ข้าตั้งหลายก็ขออาราธนาเสด็จมาภายโพธผู้ข้าตั้งหลายเมื่อได้หายอันหนาวเย็นนี้แด่เตอเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าหันหมู่ยักษ์และคนอันธปาลาตั้งหลายฝูงนั้นละเสียยังทิฏฐิแข็งกระด้างดังนั้นแล้วพระตนแก้วก็เสด็จลงมาสู่ยังที่อยู่ม่อนดอนเตา กับด้วยภิกขุเจ้าตั้งหลายพระพุทธเจ้าก็เนรมิตสถานที่นั้นฮือรุ่งเรืองนามเป็นดังป่าเจตวันอารามก็มีแลที่นั้นพระพุทธเจ้าก็ปรารภว่าจักเตเตสนาธรรมยามนั้นหมู่ยักษ์กุมภาร หินพรหมยมมาราชโคตรนักน้ำเทวบุตรเทวดามนุษย์สาตั้งหลายก็ปากันมาผสุมจุมนุมมากันมากนักแล้วพระตนแก้วก็เตเตสนาธรรมมาจากกาปาวตนาสูตรแล้วดังอันอันว่าเขาตั้งหลายฝูงนั้นพองก็ได้ถึงโสตา สกิตากาอนาคาอรหันตาก็มีแลพระพุทธเจ้าจึงกล่าวซึ่งเขาตั้งหลายฝูงนั้นว่าดูกรา ท่านตั้งหลายฐานะที่นี้ผาเสริฐนักจักเป็นที่สร้างสมปานปารมีญาณแห่งพระพุทธเจ้า จุตนจุพระองค์แลอันว่าฐานะที่นี้ชื่อว่าม่อนดอนเตาปางก่อนพระพุทธเจ้ากากุสันธา ก็ฮือได้เกศาแปดเซนพระโกนากมานาสิบหกเซนพระกาสปะสามสิบสองเซนพระโคตมา ร้อยแปดเซนเอามาบรรจุไว้จุตนจุวระองค์แต่นั้นไปไปนาเมื่อพระตถาคตา เข้าสู่นิพพานพระอากาสาวกาแห่งพระพุทธเจ้าก็เอาพระสรีระธาตุแห่งพระพุทธเจ้า ใส่ขะอูบคำดบกันทาของหอมเมียนแล้วพญาอินก็มาเนรมิตฮือเป็นหูลงไป ในแผ่นดินเลิกพระมานว่าได้ร้อยวาเอาแก้วเจ็ดประการร้อยแปดลูกลูกในใหญ่ได้แปดกำมือปะจุลงไปแล้วพระยา ผมตนวิเศษก็ไปเอาคำมาจากอุตราคูตวีปได้แปดแสนคำเต้าจะตุโลกปาละเอา เงินมาจากเขาไกลลาดเก้าแสนเงินมาประจุไว้กับตังเกศาพระพุทธเจ้าแล้วพระยาอินก็มา เนรมิตยังกงจักงานวิเศษไว้แปดด้านเพื่อปกปักรักษาพระมหาจินนาถเจ้า ถ้าลาบต่อเต้าหาปันพระวาสาที่นั้นพระพุทธเจ้าก็ทรัตกับเจ้าภิกขุตั้งหลายว่าภิกขเว นูกราภิกขุตั้งหลายฐานะที่นี้เมื่อกาละไปไปนา จะเป็นบ้านเป็นเมืองการกุงลุ่งเรืองมากนักจะแลทัดนั่นไปแถมเล่าเมื่อพระตถาเข้านิพพาน ไปแล้วจักมีพญาตนหนึ่งและลูกศิษย์พระตถาคตาจักนำเอาธาตุมาแก้วหัวใจมาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุเจ้า ที่นี้แล้วจักก่อเป็นเจติยะฮือใดปรากฏลุ่งเรืองไปเมืองครัวเมืองกะกุตะนครที่นี้บ่ยาจะและนาทัดนั้นไปคนตั้งหลายจักปากันมาสักการะปูจามหาจินนาถเจ้าบอกขาดบ่พระมาทยังกองศีลกองธรรมบ้านเมืองก็จักการกุงรุ่งเรืองมากนักปิจะเข้ากางอกงามดี ฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลแต่นั้นศาสนาพระตถาคตะล่วงไปแล้วห้าร้อยวาสา คนยิ่งใจตั้งหลายจักปากันละยังกองศีลกองวัดปฏิบัติบ่มีศีลมีธรรมใจมัวดำหยาบจ้าบ้านเมือง จากทามอดหิวหอดเกิดตุปาภิกขาภัยคนจักกันเข้าพระยาเจ้าผู้นั่งบ้านกินเมื องบ่ตั้งอยู่ตามตำนองกองธรรมบ่สักการะปูจาบ่นับบ่ถือบ่สร้างบ่แปงยังมหาจินนาธาตุเจ้าตอนนั้นศาสนาพุทธเจ้าล่วงได้เจ็ดร้อยวาสาจักมีกุมารเจ้าตนหนึ่ง เกิดมาในเมืองกากุตะนครผากฏชื่อว่าจุมปูจิตตะกุมารกันว่าได้เสวยเมืองแล้วก็จักมา สร้างมาแปลงมหาจินนาธาตุฮือใหญ่กว้างกว่าเก่าได้สร้างได้แปลงยังมหาวิหารโหนลำวันออกพระธาตุเจ้าหลังหนึ่งก็ได้สร้างพระพุทธเจ้าไสยาสอยู่หนกลำวันตกพระธาตุเจ้า กับสร้างวิหารกับพระไสยาสเสมอดังพระตถาคตมานอนอยู่ฐานะที่นี้จะแลนา เนวนิมันตนาอาราธนาพระสังฆเจ้ามาอบรมสมโพธิทุกปีบ่ขาดจะแลแต่นั้นบ้านเมืองก็จักจำเริญรุ่งเรืองมากนักแลทัดแต่นั้นไปศาสนาสวยใดปันปีคนต่างลายจักปากันละเสียยังกองวัดปฏิบัติมหาจินนาธาตุเจ้าเมืองกากุตะนครก็จะเกิดทุปาภิกขภัยเต้าพญา และเสนาอามาตย์ก็จักปากันคมเหงเต็กเต็งไพรฟ้าเจ้าเมืองฮือใดขึ้นขี่เอาไม้ทัดแต่นั้นไป ยังมีเทวดาตนหนึ่งลงมาผากฏนามว่านางสุจดาจักมาอุปถากรักษา ยังมหาจินนาธาตุเจ้าดอนเตากับพระมหาเถระเจ้าอุปถากอยู่เมื่อนานมหาเถรเจ้าและนางสุจดาก็มีใจมักใคร่สร้างยังสารูปพระพุทธเจ้าด้วยไม้แก่นจันทร์ก็เต้าว่าหาปุกลาผู้ใดจักควักแปงบ่ได้แต่แลอันว่านางสุจดา ก็มีใจเลื่อมใสศรัทธาต่อพระมหาจินนาถเจ้านางหนอเนาก็กระทำการปลูกดอกไม้และหมากเต้า นางก็เก็บดอกไม้มาปูจาพระธาตุเจ้าจุวันบอกขาดที่นั้นยังมีพญานาคตัวหนึ่งอยู่ในเมืองนาคราชบาดาลแล้วนำมายังแก้วบรกตวิเศษมาสู่เขตเมืองคนก็เมื่อไว้ในหน่วยมักเต้า ส่วนว่านางสุจาดาหันแล้วก็หนีเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนหันแลยังมีวันหนึ่งนางสุจาดาก็จังไปเก็บดอกไม้เพื่อว่าจักไปน้อมไหว้มหาจินนาถาเจ้านางหนอเนาก็หันยัง หน่วยหมากเต้าลูกใหญ่ดูงามก็คะนิ่งใจว่าจักเอาถวายมหาเถรเจ้านางก็เอาหมากเต้า ไปถวายมหาเถรเจ้าหันแลเมื่อนั้นมหาเถรเจ้ากันว่าจักฉันก็พาดูแล้วหันยังหน่วยแก้วบัวระกตมีวันนารัศมีใสงามก็มีใจอภิรมจมชื่นยินดีมากนัก จึงเอาลูกแก้วนั้นมาควักเป็นสารูปพระพุทธเจ้าก็ซ้ำว่าควักบ่ได้แต่แลมหาเถรเจ้า จึงนำเอาลูกแก้วนั้นเมื่อไว้ในพระวิหารนั้นแลยามนั้นพญาอินตาอันอยู่บนสวงสวรรค์หูว่าหินปันตุกรรมปาลาศีลาอาจก็ฮ้อนกระด้างจริงส่องลงดูมนุษย์โลกเมืองคนก็หันยังมหาเถรเจ้าตนนั้นควักยังแก้วบรกตลูกนั้นฮือเป็นสารูปพระพุทธเจ้าก็ควักบ่นายตนเต้าไทยอินตาจึงเสด็จลงมาสู่มนุษย์โลกเมืองคนแล้วก็กลับเป็ดตนไปเป็นคนเฒ่า เข้าไปสู่สำนักมหาเถรเจ้าอันพ่งควักยังแก้วลูกนั้นจึงถามมหาเถรเจ้าว่าพันเตข้าแด่ท่านเจ้า จากกระตำสั่งใดจาที่นั้นนามหาเถรเจ้าก็กล่าวว่าจักควักแปงหือแก้วลูกนี้เป็นสารูปพระพุทธเจ้าว่าลุงปอเข้าใจแล้วเล่าดังลือจาที่นั้นพระยาอินตาอันทะแหลงเปตกล่าวกล่าวว่าลุงปอเข้าใจสะหน่อย และว่าอันมหาเถรเจ้าก็ลุกจากที่นั้นเมื่อจังเอาเครื่องควักแก้วมาฮือปูเท่าบัดเดียวก็ว่าออกมา ก็หันยังพระพุทธรูปแก้วงามบ่เศร้าส่วนผู้เฒ่านั้นก็หายไปไหนบ่หูจริงได้หูว่าผู้เฒ่านั้นเป็นพญาอินตาเมื่อนางสุจาดานำเอาจังหันมาถวายมหาเถรเจ้า ก็บอกเล่าฮือนางสุจาดาได้หูจูประการนางก็มีใจบานจมชื่นยินดีทัดนั่นไปคนตั้งหลายหูข่าวก็ปากันไหลหลังมาปูจาขับไว้ยังสาลูปพระพุทธเจ้าอันเป็นแก้วบรกตนั้นมากนักที่นั้นนางสุจาดาก็นิมันตนาพระสังฆเจ้าตั้งหลายมีมหาเถรเจ้าเป็นประธานเพื่ออบรมสมโภชสวดมนต์บ่ได้ขาดแต่นั้นมาฐานะที่นี้จึงได้ชื่อว่าวัดพระแก้วดอนเต้าก็เพื่ออันแล กาลาทัดนั้นมาแถมเล่าคนใดมาไวมาสาสักการะปูจามหาชินธาตุและสารูปพระเจ้าแก้วบรกตอยู่ใจใจคนตั้งหลายลางพ่องนั้นก็มีกรรมริษยากรรมนินตายังนางสุจาดา กับมหาเถรเจ้าว่าเขาได้กระทำยังมิจฉาจารกับด้วยกันกรรมติเตียนไปรอดหูพญาเจ้าเมืองผู้มีใจหยาบจ้าบ่เต้าบ่พิจารณาหือทวนที่บ่แม่นที่ตามกองธรรมเต้าก็ไก่กามฮือพวกคนน้อยหานรีบกระตำเอานางสุจาดาไปฆ่าหันแลกันว่านางสุจาดานั้นเล่าการหูว่าตนจักได้ถึงตายนางก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่ากันผู้ข้าได้กระทำมิจฉาจาร กับด้วยมหาเถรเจ้าแต่ดังอันก็ขอหือเลือดแห่งผู้ข้าตกสาดลงพื้นแผ่นพัตวี แม้นว่าผู้ข้าบ่ได้กระทำมิจฉาจารกับมหาเถรเจ้าดังอันแต่ก็ขอหือเลือดแห่งผู้ข้า ได้ป่วยพุ่งขึ้นเมื่อสู่ยังบนอากาศเดชเถิกว่าอันมีเต้าตนแก้วอินตานำเอาตะไลคามมาทารองรับเอาเลือดนางสุจาดานั้นกันว่านางมรณาตแล้วก็เอาเลือดแห่งนางสุจาดา ไปไว้ที่เจดีย์พระเกศแก้วจุลามณีปุ้นส่วนอันว่าคนหานผู้กระทำการฆ่านางสุจาดา ก็เมื่อบอกขียาฮือแก่พญาแห่งตนได้หูจูภาการกันว่าเต้าผู้ใจงานนั้นมีกรรมกินแหน่งใจก็ลุกแล่นไปมาบ่หยุดยั้งหย่อนทราบต่อเต้าอกแตกตายไปหันแลบาปและกร มอันนั้นก็ปางเอาพญาไปเสวยอบายตั้งสี่มีนรกเป็นต้นส่วนว่านางสุจดาก็ได้เมื่อเกิดที่ห้องฟ้าเลิศตาวติงสาปุนก็มีแลยามนั้นพญาอินก็ปากันเอาแก้วบรกตเมื่อสู่เมืองลำปา กกุตตะนครเมื่อนั้นยามนั้นคนตั้งหลายก็ปากันละเสียยังกองวัดปฏิบัติบ่สร้างบ่เป่งแมงมหาจินนาตาเจ้า พญาเจ้าตนนางบ้านกินเมืองก็ละห่างกองศีลกองธรรมใจมัวดำหยาบจ้ามักโคมเหงเต็งเต็กไพรน้อยบ้านเมือง ที่นี่ก็บังเกิดตุปาภิกขภัยถ้ามอดหอดหิวห่างบ้านเมืองมองไปก็มีจะแลนาทัดนั้นมีพระยาเจ้าตนหนึ่งก็มีใจเลื่อมใส สตาปาเสนาอามาตย์ปัจจาราชและพระมหาคหบดีสักไวยเศรษฐีตั้งหลายมาปฏิบัติมหาจินนาถเจ้า นิมันตนาพระสังฆเจ้าตั้งหลายมาสมโภชสวดมนต์บ่ขาดบ้านเมืองก่อการกุงรุ่งเรืองฟ้าฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลบ่ขาดเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขมากนักจะและนาดูกราอนันตาเฮยปุกขละยิ่งใจฝูงใดได้สร้างได้แปลงมหาจินนาตาเจ้าก็ดีได้สร้างวิหารศาลาก็ดี ในสร้างกำแพงก็ดีสร้างคันไดนาคก็ดีก็มีอานิสงส์มากนักจะลวงสุดได้ไว้นบคบยามด้วยใจใส่ศรัทธาก็ดีเม้นผาธนาใครใดอันใดก็ดีก็สมดังกำมักกำผาธนาจุเยื่องจุประการกันว่าตายจากชาติอันเป็นคนนี้ก็ได้เมื่อเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่เมืองจันฟ้าสวรรค์ปุ้นแลเหตุดังอานปันติตันเจ้าตั้งหลายจริงกฎหมายข่าวไว้ปุกกะละยิงใจจักผาตนาใครพ้นจากทุกในวัฏสงสารดังอานแม่นหือตานรักษาศีลเมตตาภาวนาก็ดีจะลวงสุดได้ไว้นบกบยำสารูปพระพุทธเจ้า แน่พระมหาจินนาถเจ้าก็ดีก็จักได้ถึงสุขชาตินี้ชาติหน้าแม้นว่าปุกละผู้ใด ได้ตายจังคามาดีดเสือคบมีคบงูตอดควายควิดรถจนตายตกรถตายลับตายเกิดลูกตายแขวนคอตายฟ้าผ่าตายถูกอาวุธตายตกต้นไม้ตายตกน้ำตายไฟไหม้ตายตายเมื่อยตายใครดังอันกันวายาติกาพี่น้องได้ปูจาธรรมเทศเทศนาพระแก้วดอนเต้าดวงผาเสริฐนี้มาถวายเป็นทานพร้อมกับด้วยจตุปัจจัยแล้วอุทิศบุญไปหาไปจุไปจอดไปรอดไปถึงแต่ดีลีก็บองหอนจักไปสู่ที่ร้ายสาขาบแลผู้กะละผู้ใดได้ไว้นบคบยังยังทำพระแก้วดอนเต่าดวงผาเสริฐนี้ก็ดี ในสร้างได้เขียนได้ปูจามาตานพร้อมด้วยวัตถุจตุปัจจัยไตยวัตถุตานนิมนตนา พระภิกขุมาเตเตสนาหือฟังก็จักมีอานิสงส์มากนักเมนว่าจักอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติกาพี่น้องอันตายไปสู่ปรโลกไปนาก็จักได้ บ่ไปสู่ที่ร้ายสักขาบแลก็ด้วยเตจาพละนะบุญกุศลได้ไปเกิดที่เดียมีสวรรค์เทวโลกเป็นที่แล้ววอยาจะแลนาดูกราอนันตะเหยเมนว่าปุกละยิงใจ ฝูงใดและผาถนาใครถึงสุขพ้นจากทุกข์ในภาวะชาตินี้ชาติหน้าจุงปากันฮือตานยังทำพระแก้วดอนเต้าฮือได้รักษาศีลเมตตาภาวนาอย่าได้ขาดอย่าได้ประมาทสักวันยามแด่เตอ เตียนย่อมดังสมดังกำมักกำผาถนาจุงจักมีแต่บ่สงสัยจะเลนานิธิตังขีญา งานกล่าวแก้ไขยังตำนานพระแก้วดอนเตาอันประเสริฐก็แล้วเต่านี้ก่อนแลก็บังคมสมเด็จเสด็จ